เจริญธรรมสำนึกดีน้องมวลชนคนดีทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ ที่พี่น้อง มวลชนคนดีของเรานั้นมาล้อมรวมพลังกันนะทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาตินะเรามา ติดตามเรื่องราว ที่ทางคปท.ได้ยื่นหนังสือเอาไว้นะในเรื่องของ ผู้ที่ นะ ช่วยนักโทษเทวดานะ เรื่องการป่วยทิพย์นะการสอบสวนว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรนะเพราะว่าโดยสายตาของพี่น้องคปท.ศปปส.มวลชนคนดีภาคประชาชนทุกภาคส่วนโดยภาพรวม ก็จะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเมื่อเราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นการกระทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรมเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมนะเราก็มายื่นหนังสือให้ทางปปช.นั้นตรวจสอบนะตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นอย่างไรนะซึ่ง จากการติดตามมาเป็นระยะระยะนะพี่น้องมวลชนคนดีของเราสานพลังกันล้อมรวมพลังกันติดตามข้อมูลเป็นระยะนะติดตามความก้าวหน้านะมาสอบถามทางปปช.มาให้กำลังใจกับทางปปช.นะเราก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะจากปปช.เป็นอย่างดีนะท่านก็นะพยายามทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่นะทำให้นะการ รวบรวมข้อมูลต่างๆนะการทำสำนวนต่างๆนั้นนะเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะอันนี้ก็เป็นพลังความดีร่วมนะทั้งพี่น้องปปช.ทั้งพี่น้องประชาชนนะทั้งมวลชนคนดีทั่วประเทศนะที่สานพลังกันมันก็ สานพลังกันติดตามตรวจสอบนะเปิดเผยข้อมูลก็ทำให้การดำเนินงานนั้นก้าวหน้าไปเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งนะถือว่าใช้ได้นะก็ถือว่านะเป็นความดีงามที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเรานะครับซึ่ง นะพลังความดีนี่มีผลนะการสานพลังการติดตามเรื่องราวต่างๆนะการสอบถามการติดตามนะเพื่อที่จะให้เกิดการดำเนินการนะให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมนั้นเป็นสิ่งที่มีผลจริงๆนะ อาจารย์จะเล่าอันหนึ่งให้ฟังนะพี่น้องเชื่อไหมอาจารย์เคยไปทำงานชิ้นหนึ่งนะก็ไม่บอกว่างานชิ้นนั้นคืออะไร เคยไปทำงานชิ้นหนึ่งนะ ซึ่งงานเรานี่ก้าวหน้าไปมากเลยนะก้าวหน้าไปมากเลยแล้วเราก็ คิดว่า อ่ะเมื่อก้าวหน้าไปแล้วก็น่าจะเป็นไปตามเวลานั้นเราก็ไม่ติดตามเรื่องราว ปรากฏว่ามันไม่เสร็จสักที เอ๊ะของเราทำไมไม่เสร็จสักทีทำไมไม่เสร็จสักที นะนานไปก็ยังไม่เสร็จ อาจารย์ก็เลยไปถามท่านที่ดำเนินงานนั้นว่าแล้วทำไมไม่เสร็จสักทีล่ะเพราะมันนานมากก็เลยไปถาม อ๋อพอไปถามได้คำตอบว่า มีคนอื่นที่เขาเร่งด่วนเขามาแซงคิวตลอดเลย เขามาติดตามตลอดเลยเขามาแซงคิวตลอดเลย เราก็เลยไม่เสร็จสักทีของเราเลยไม่เสร็จสักทีเขาก็เลยทำให้คนที่มาตามจี้ตามจี้ตามจี้นั่นแหละก่อนโอ้ ไอเราก็ ไอของเรามันจะเสร็จอยู่แล้ว เราจะสมบูรณ์อยู่แล้วแล้วทำไมมันเนิ่นช้าจังเลยเพราะว่าเราไม่ติดตามอันนี้ก็เป็นความรู้หนึ่งนะที่มาเล่าสู่พี่น้องฟังกันว่าการติดตามเนี่ยมีผลนะการติดตามตรวจสอบข้อมูลสอบถามข้อมูลสอบถามความก้าวหน้าเนี่ยมีผล มีผลทั้งนั้นเลยก็คนอื่นเขาติดตามเอาติดตามเอาอ่ะนะในงานของเราอ่ะนะ ขนาดงานเราจะเสร็จอยู่แล้วนะเราก็ว่าโอ้สบายคง เดี๋ยวคงเสร็จแล้วล่ะนะโอ้โหเราไม่ติดตามคนอื่นแซงคิวไปเรื่อยแซงคิวไปเรื่อยแซงคิวไปเรื่อยเลย โอ้กลายเป็นเนิ่นช้าไปได้ นี่ก็เป็นความรู้หนึ่งนะว่าสิ่งใดเราต้องรู้ความสำคัญในความสำคัญสิ่งใดต้องติดตามเร่งด่วนก็ต้องติดตามเร่งด่วนนะสิ่งใดที่มันรอเวลาได้เราก็รอเวลาได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรู้กาละอันควรพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าเร็วในสิ่งที่ควรเร็วช้าในสิ่งที่ควรช้าแล้วมันจะเกิดประโยชน์ขึ้นใช่ไหมสิ่งไหนควรเร็วก็ต้องเร็วใช่ไหมสิ่งไหนควรช้าก็ช้ามันต้องดูเป็นเรื่องๆไปนะอย่างการติดตามเอาคนผิดเนี่ยนะคนที่ทำผิดต่อบ้านต่อเมืองคนทำลายกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันต้องเร็วใช่ไหม มันต้องเร็วมันช้าไม่ได้ยิ่งช้าโอ้โหคนชั่วก็ยิ่งทำชั่วคนชั่วก็ยิ่งฮึกเหิมยิ่งโอ้โหไปรวมมวลชั่วมาทำชั่วหนักเข้าไปอีกใช่ไหมมันจะแย่มันจะเสีย แล้วความไม่ไว้วางใจในกระบวนการยุติธรรมก็จะยิ่งมากขึ้นใช่ไหม เมื่อกระบวนการยุติธรรมถูกไม่ไว้วางใจเนี่ยโอ้นะการลงทุนของนักลงทุนทั้งในทั้งต่างประเทศมันชะงักไปหมดแล้วมันมีปัญหาทุกภาคส่วนนะ ความหวั่นไหวในใจความไม่สบายใจว่าอยู่ในประเทศไทยจะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่าเนี่ยมันก็เกิดขึ้นใช่ไหมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นทันทีเลยว่าเฮ้ยมันอยู่แล้วมัน มันจะได้รับความยุติธรรมไหมมันจะอยู่เย็นเป็นสุขไหมนะเวลาเจอใครแกล้งใครมาทำไม่ดีเนี่ยจะคุ้มครองเราได้ไหมใช่ไหมจะคุ้มครองชีวิตทรัพย์สินของเราได้ไหม สำคัญนะความยุติธรรมนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะถ้าไม่มีความยุติธรรมคนก็ไม่ไว้วางใจในสังคมประเทศชาตินั้นในระบบยุติธรรมในองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องการมาดำรงชีวิตการลงทุนต่างๆมันก็ทำไปด้วยความทุกข์ทรมานหรือไม่ก็ต้องล่าถอยไปต้องชะงักไปต้องหยุดไปอันนี้เป็นผลเสียนะเป็นผลเสียต่อสังคมประเทศชาตินะเพราะงั้น เราต้องสร้างความไว้วางใจทุกคนควรจะมีความมั่นใจในกระบวนการยุติธรรม ถ้าแต่ละชีวิตมีความมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมที่ซื่อสัตย์ยุติธรรมนะคนผิดก็ลงโทษคนที่ไม่ผิดก็ไม่ลงโทษก็มีแต่ส่งเสริมนะคนที่ดีก็ส่งเสริมคนที่ไม่ดีก็ลงโทษแบบนี้สังคมก็จะอยู่เย็นเป็นสุขการลงทุนต่างๆการทำกิจกรรมการงานต่างๆจะทำไปด้วยความสุขสบายใจไร้กังวลจะทำไปด้วยความมั่นใจนะสิ่งดีๆทุกมิติมันก็จะเกิดขึ้นกับสังคมไทยของเราเหมือนที่พระเจ้าตรัสเอาไว้นะท่านตรัสเอาไว้ในการระงับอธิกรณ์7นั้น คนที่ทำผิดนี่ต้องได้รับการลงโทษพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เลยนะต้องลงโทษคนที่ทำผิดให้เหมาะสมกับโทษที่เขาทำนะนี่จึงจะเกิดความอยู่เย็นเป็นสุขขึ้นได้นะจะปล่อยให้คนที่ทำผิดนั้นไม่ถูกลงโทษไม่ได้นะต้องลงโทษคนที่ทำผิดนี่ขนาดพระพุทธเจ้านะท่านเป็นผู้ที่ปล่อยวางได้ท่านมีเมตตาต่อทุกชีวิตนะท่านยังต้องให้ลงโทษ การลงโทษคนผิดนี่เป็นความเมตตานะ นี่เป็นความเมตตาของพระพุทธเจ้าแล้วก็สอนลูกศิษย์ของท่านเมตตาต่อใครบ้างเมตตาต่อคนในสังคมไงจะได้ไม่ต้องรับความเดือดร้อนจากคนที่ทำผิดใช่ไหมนี่ก็เมตตากับคนในสังคมให้คนในสังคมนั้นไม่ต้องได้รับความเดือดร้อนจากคนที่กระทำความผิด แล้วก็เมตตาคนที่ทำความผิดเพื่อให้เขาได้เข็ดหลาบเพื่อให้เขาได้ชดใช้วิบาก ถ้าไม่ลงโทษเขาเขาจะไม่เข็ดหลาบในการทำชั่วใช่ไหมเขาก็ทำชั่วมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆมันก็เดือดร้อนในสังคมมากขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมสุดท้ายวิบากร้ายของเขามันก็แรง นะเวลาวิบากร้ายมาโดนคนชั่วมันก็แรงเพราะเขาฮึกเหิมในการทำชั่วมากๆมันแรงนะสังคมก็เดือดร้อนมากวิบากร้ายที่มากระทบคนชั่วเองมันก็แรงมันก็นานนะเมื่อถึงเวลาที่วิบากร้ายออกฤทธิ์เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเลยว่ามันจะหนักแล้วก็นานท่านนึกตรัสว่าชั่วช้าหนักนาน ชั่วเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ช้าหน่อยแต่มันจะหนักแล้วก็นานนะมันจะไม่เร็วคนทำชั่วเป็นอย่างนั้นแต่เราก็ต้องให้เหมาะสมนะต้องเร่งรัดเวลาให้มันเหมาะสม นะ คนชั่วก็จะได้เข็ดหลาบในการทำชั่วว่ามันมีวิบากร้ายด้านกฎหมายด้านกฎสังคมด้านกฎแห่งกรรมมิติต่างๆนะอย่างนี้เป็นต้นเขาจะได้เข็ดหลาบและคนชั่วเองก็จะได้ชดใช้วิบากด้วย เมื่อคนชั่วเข็ดหลาบและได้ชดใช้วิบากด้วยเนี่ยพอเขาได้ถูกลงโทษวิบากเขามันก็จะเบาลง นะเนี่ยเขาไม่ยอมสังเกตไหมเนี่ย เขาไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวอ่ะ วิบากเขาไม่ได้เบาลงเลยนะ ทำผิดแล้วไม่ได้ยอมรับผิดมันมีแต่แรงขึ้นนะเนี่ย อาจารย์ดูทรงดูท่านี่นะ ไอ้วิบากเก่าที่พลาดทำมาแล้ว นะก็ตามไล่ล่าอยู่เพราะเขาไม่รับผล นะก็เท่ากับยังไม่ได้ ชดใช้วิบากเก่าเลยขนาดในหลวงพระราชทานอภัยลดโทษให้เขาก็ยังไม่ได้ชดใช้เลยนะใช่ไหมเขายังไม่ได้ชดใช้เลยเพราะยังวิบากมันยังอยู่เต็มๆอยู่เลยนะ แถมมาก่ออันใหม่อีกไม่สำนึกอีกแล้วเอ้าพากันทำสิ่งที่ไม่ดีใหม่ใช่ไหมพากันหลบเลี่ยงนะการถูกลงโทษอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมอันนี้ก็เป็นวิบากกรรมใหม่นะ เนี่ยก็จะโดนเข้าไปอีกใช่ไหมอันเก่าก็จะต้องโดน อันใหม่ก็จะต้องโดนอย่างนี้เป็นต้นนะ ร่วมกันกระทำทุจริตเนี่ยก็ต้องโดนนะไม่ใช่จะไม่โดนบางคนบอกอ้าว นะมันไม่มีกฎหมายเล่นงานนะเนี่ยมันจะเล่นงานได้เฉพาะ คนที่ช่วย คุณทักษิณเรื่องของการป่วยทิพย์นี้เท่านั้น ช่วยนี่แหละเล่นงานเฉพาะคนที่ช่วยนี่เท่านั้นข้าราชการนักการเมืองที่ช่วย อันนั้นกฎหมายชุดหนึ่งเขาจะเล่นงานส่วนนี้เขาจะลงโทษส่วนนี้แต่จริงๆยังมีกฎหมายอีกชุดหนึ่งที่สามารถลงโทษคนที่ นะ ร่วมไม้ร่วมมือหรือเจ้าตัวนั่นแหละนะอย่างคุณทักษิณนี่ก็มีนะก็จะมีกฎหมายอีกชุดหนึ่งที่สามารถที่จะลงโทษได้ นะซึ่งคุณธีรยุทธ์ได้ไปยื่นไว้แล้วนะนั่นแหละ การซ่องก่อนบ่อนทำลาย สถาบันพระมหากษัตริย์เพราะอะไรครับนี่เป็นลักษณะดูหมิ่นนะคนที่ท่าน มีพระราชวินิจฉัยไปแล้วใช่ไหมคุณทักษิณเนี่ยในหลวงท่านมีพระราชวินิจฉัยไปแล้วว่าให้คุณนั้นนะ รับโทษจำคุก1 ปีอย่างนี้ลดมาตั้ง8 ปีใช่ไหมจาก8 ปีมาเหลือ1 ปีใช่ไหมนี่มีพระราชวินิจฉัยไปแล้วแต่ไม่ เลยใช่ไหมแถมสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาด้วยใช่ไหม ซ่อนก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมผิดมาตรา112ใช่ ไหม ใช่ไหม112ใหม่ก็กำลังโถมเข้าไปอีกใช่ไหม เห็นไหม มันมีรายละเอียดอยู่นะมีรายละเอียดที่กฎหมายไทยเนี่ยเขียน จะถือว่าไม่ดูหมิ่นได้ยังไงใช่ไหม จะถือว่าไม่ดูหมิ่นได้ยังไงก็ท่านสั่งให้ทำแล้วไม่ทำใช่ไหมภาษาบ้านๆใช่ไหมมีพระราชวินิจฉัยให้ทำแล้วมีลงพระบรมพิไทยแล้วให้ทำแบบนี้แบบนี้แต่ไม่ทำใช่ไหมให้จำคุก1 ปีก็ไม่ทำอย่างนี้เป็นต้นนะเท่ากับนี่แหละดูหมิ่นนะเท่ากับดูหมิ่นเท่ากับซ้อก่อนบ่อนทำลายชวนกันโอ้โห นะไม่ทำตามนะพระราชวินิจฉัยของในหลวงซึ่งเป็นพระราชวินิจฉัยที่ทำงานตามกฎหมายถ้าก็ทำงานตามกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นทำหน้าที่ตามกฎหมาย ลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รับการลงโทษนะ เนี่ยเอาไปเอามานะเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะเนี่ยเอาไปเอามาโทษเดิมที่ยังไม่รับนะก็ถือว่ายังไม่ได้รับถือว่าเป็นโมฆะนะก็จะเป็นโมฆะนะอันเดิมมันก็จะเป็นโมฆะนะเพราะว่ายังไม่ได้รับโทษเลย ก็ต้องเผลอๆนี่นะ โม ราชทานอภัยลดโทษเนี่ยในเมื่อคุณไม่สำนึกผิดจริงคุณหลอกลวงจริงเพราะฉะนั้น การลดโทษพระราชทานอภัยโทษถือเป็นโมฆะจากพฤติกรรมของคุณทักษิณเองและคนที่เกี่ยวข้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องรับโทษเต็มๆเลยใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น นะแล้วโทษใหม่ที่ทำเข้าไปอีกใช่ไหม โทษใหม่ ข้อมูลอีกใช่ไหมร่วมกันทุจริตอีกร่วมกันทำไม่ถูกต้องอีกก็เพิ่มโทษเข้าไปอีกใช่ไหม นี่ก็จะมีโทษเข้าไปอีกนะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเข้าไปอีกนะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะเขาต้องมีโทษหลายเหลี่ยมหลายมุมนะ นี่พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเอาไว้ว่าในพยสนสูตรนะท่านตรัสเอาไว้เลยว่าคนชั่วนี่จะเดินหมากผิด ท่านตรัสอย่างนี้เลยนะคนชั่วที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่สุจริตเนี่ยจะเดินหมากผิดจะเดินเกมผิดจะปฏิบัติผิด แล้วจะเกิดความทุกข์ความเศร้าหมอง จะเกิดความเศร้าหมองเกิดความทุกข์ทรมานเพราะว่าจะต้องถูกลงโทษเขาจะเดินหมากผิดนี่พูดภาษาบ้านๆอันนี้พ่อครูใช้ พ่อครูเอาพยสนสูตรพ่อครูสนโพธิ แบบง่ายๆท่านบอกไม่ต้องห่วงหรอกท่านบอกเราไปชุมนุมไปต่อต้านคนทำชั่วไปส่งเสริมคนทำดีนี่ไม่ต้องห่วงหรอกท่านบอกทำไปเลยนะอย่าให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากมากหมดหมด อย่างสงบสันติอหิงสาซื่อสัตย์บริสุทธิ์คมลึกแม่นประเด็น เปิดเผยความจริงออกไปเลยทำไปยาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปเลยไขความจริงออกไปพ่อครูกล่าวว่าในพยสนสูตรเนี่ยพ่อครูก็กล่าวว่าไม่ต้องห่วงหรอกท่านบอกว่าคนชั่วมันจะเดินหมากผิดเองท่านบอก พ่อครูบอกไม่ต้องห่วงหรอกคนชั่วเนี่ยจะเดินเกมจะเดินหมากผิดเองนะพระเจ้าก็ตรัสไว้ในพยสนสูตรว่าคนชั่วนะคนทำไม่ดีเนี่ยเขาจะเดินหมากผิดพระเจ้าตรัสเลยนะคุณจะวางแผนแค่ไหนก็ตามสุดท้ายมันจะเดินหมากผิด เดินหมากผิดแล้วก็จะต้องได้รับโทษนี่เป็นสัจจะนะ ขนาดทางโลกเขายังรู้นะ ใช่ไหมทางโลกที่เรียนอาชญากรรมเขาว่าไงเขาบอกว่าพวกโจรพวกอาชญากรรมย่อมทิ้งร่องรอยไว้ใช่ไหม นี่แหละโจรนี่เขาจะทิ้งร่องรอยไว้เนี่ยเห็นไหมเขาก็ยังรู้เลยนะเนี่ยพระพุทธเจ้าก็รู้พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ เดี๋ยวเขาก็เดินหมากผิดเราตรวจสอบไปเรื่อยๆตรวจสอบเพราะคนชั่วนี่ยังไงเขาก็ไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหมเมื่อเขาไม่ซื่อสัตย์เขาก็ต้องทำสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม เขาต้องทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดกฎศีลธรรม ยิ่งตอนนี้เนี่ยโอ้ รัฐธรรมนูญปี 60 นี่ช่วยเราอย่างมากเลยนะที่นายกลุงตู่และทีมงานทำเอาไว้ช่วยเราอย่างมากเลยนะที่ระบุเอาไว้เรื่องของมั่นคงประเทศชาติอย่างมากเลยตอนนี้คือหมัดน็อกคนชั่วใช่ไหม เนี่ยเอามาตรฐานจริยธรรมความซื่อสัตย์นี่แหละมาวัดผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาวัดข้าราชการอันนี้แหละคนชั่วมันก็ต้องทำผิดอยู่แล้วต้องไม่ซื่อสัตย์อยู่แล้วเดี๋ยวก็แหลมออกมา เขาแหลมออกมาก็โดนเลยใช่ไหมโดนสอยเลยโดนสวนเลยอย่างนี้เป็นต้นนะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าเนี่ยถ้าเกิดการลงโทษคนชั่วนะก็เกิดประโยชน์เนี่ยจะเกิดประโยชน์ต่อทุกๆชีวิตเป็นกุศล ลงโทษคนชั่วเนี่ยเป็นกุศลนะไม่ใช่เป็นอกุศลลงโทษคนชั่วด้วยความเมตตาเนี่ยเป็นกุศล เหมือนที่นำเรียนพี่น้องเมตตาต่อประชาชนส่วนรวมไม่ต้องให้ได้รับทุกโทษภัยจากคนชั่วนะเมตตาคนชั่วนะที่จะทำให้เขานั้นได้สำนึกนะได้สำนึกผิดได้รู้ว่าทำชั่วเนี่ยมันจะได้รับวิบากร้ายด้านกฎหมายด้านกฎสังคมด้านกฎแห่งกรรมมิติต่างๆเขาจะได้เข็ดหลาบในการทำชั่วแล้วเขาจะได้กลับใจเป็นคนดีได้เร็วนะเมื่อเขาเข็ดหลาบมากๆแล้วเขาจะกลับใจเป็นคนดีเขากลับใจเป็นคนดีก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมใช่ไหมเข็ดหลาบในการทำชั่วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมใช่ไหมกลับใจเป็นคนดีก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมใช่ไหม เขาจะกลับใจเป็นคนดีได้เร็วนะเนี่ยเป็นสัจจะอย่างนี้เขาจะกลับใจได้เร็วจะเร็วชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็แล้วแต่นะแต่มันเร็วที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้ใช่ไหม ชาติไหนก็เรื่องเขาเราปล่อยวางแต่เรารู้ว่าเร็วที่สุดแหละ และเขาก็ได้ใช้วิบากด้วยวิบากเขาจะได้เบาบางลง แล้วมันก็จะเป็นตัวอย่างให้กับคนในสังคมด้วยใช่ไหมว่าทำไม่ดีจะถูกลงโทษนะทำผิดกฎหมายทำผิดกฎศีลธรรมจะถูกลงโทษนะใช่ไหมก็เป็นตัวอย่างคนก็ไม่กล้าทำชั่วใช่ไหม สังคมก็อยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหม นี่หน้าที่ของพี่น้องเราเนี่ยนี่แหละเรามาช่วยกันทำให้สังคมเราอยู่เย็นเป็นสุขด้วยพลังความดีของทุกชีวิตนี่แหละช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้เห็นไหมเราเริ่มเห็นผลของการทำความดีของพี่น้องทุกท่านแล้วใช่ไหม เราเห็นผลของการทำความดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับแล้วนี่แหละผลมันจะเกิดดีขึ้นดีขึ้นนี่ประชาธิปไตยที่แท้จริงเป็นอย่างนี้พระเจ้าท่านตรัสว่าต้องลงโทษคนชั่วต้องส่งเสริมคนดีในอนุตตริยะนี่ท่านให้บำรุงให้ส่งเสริมคนดีให้ทำหน้าที่ที่ดีเราร่วมไม้ร่วมมือกันส่งเสริมกันให้ทำหน้าที่ที่ดีนะมันก็จะเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมนี่ทำด้วยความยินดีพอใจสุขใจทำด้วยอิทธิบาทนะความยินดีพอใจสุขใจนั่นแหละนะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าท่านได้ตรัสรู้แล้วจะเกิดประโยชน์สุขต่อทุกๆชีวิตเป็นวิบากดีต่อทุกชีวิตนะเมื่อเราทำเช่นนี้เป็นวิบากดีต่อตัวเองด้วยเป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยนะสังคมก็จะอยู่เย็นเป็นสุขพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้พ่อครูสมณโพธิรักษ์ก็ยืนยันอย่างนี้นะพ่อหลวงรัชกาลที่9ท่านก็ยืนยันอย่างนี้ผู้รู้ทั้งหลายก็ยืนยันอย่างนี้เช่นเดียวกันใช่ไหม ยืนยันเช่นนี้แหละนะ นี่คือ การปฏิบัติธรรมนะเนี่ย การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงก็ทำกันอย่างนี้แหละ นี่แหละอุเบกขาวางอะไรอุเบกขานี่ปล่อยวางนะเนี่ยปล่อยวางนะเนี่ยวางอะไรวางความชั่วใช่ไหม ก็วางความชั่วไงเราไม่ทำชั่วไงแต่เราไม่ได้วางการทำดีใช่ไหม เราวางชั่วเราวางทุกข์นะเราวางความชั่วเราวางความทุกข์เราวางความขี้เกียจเราวางความขี้ขลาดใช่ไหมเราวางความโง่ใช่ไหมแต่เราเติมปัญญาเข้าไปใช่ไหม เราเติมปัญญาเติมความดีพระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านไม่หยุดอยู่ในกุศลธรรม ตอนองคุลิมานไล่ล่าพระพุทธเจ้าเป็นไงไล่โอ้โหจะฆ่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเดินเอาองคุลิมานวิ่งเอาไม่ทัน พอแพ้แหกก็เลยบอกว่าเป็นไงเลยบอกว่าโอ้พระหยุดก่อนพระหยุดก่อนพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดใช่ไหมเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดอย่างนี้เป็นต้นนะองคุลิมานหยุดอะไรเดินเอาเดินเอา อีกสักพักองคุลิมานก็เข้าใจอ๋อหยุดความชั่วหยุดการเบียดเบียนแต่ไม่ได้หยุดการทำดีใช่ไหม ไม่ได้หยุดจิตใจที่ผ่องใสใช่ไหม ท่านทำความดีด้วยจิตใจที่ผ่องใสทำดีที่ทำได้ด้วยจิตใจที่ผ่องใสอันนี้ไม่ได้หยุดหยุดแต่ชั่วหยุดแต่ทุกข์เท่านั้นพระพุทธเจ้าพาหยุดอันนี้แต่ดีไม่ได้หยุดนะดียังทำด้วยจิตใจที่ผ่องใสด้วยนี่แหละคือหน้าที่ของคนดีคนดีเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเป็นลำดับลำดับนะตอนนี้ก็มีความก้าวหน้ามาด้านปราบเนี่ยอาจารย์ก็เห็นความก้าวหน้าไปเป็นลำดับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องช่วยกันด้านสร้างเราก็ช่วยกันนะตอนนี้เราก็กำลังทำกสิกรรมไร้สารพิษกันอยู่ทีมงานชุดหนึ่งก็ไปเร่งเกี่ยวข้าวเดี๋ยวจะเกี่ยวไม่ทันข้าวลงแล้ว ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับจะต้องช่วยกันนะอันนี้ก็ไปช่วยกันถ้าท่านใดสะดวกนะวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้เราจะไปเกี่ยวข้าวกันที่สวนสร้างสรรค์พนัสนิคมชลบุรีนะเกี่ยวข้าวเก็บถั่วกันนะท่านใดสะดวกก็เรียนเชิญนะครับ ส่วนวันต่อๆไปก็ติดตามข่าวเอาก็แล้วกันท่านใดไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะเราทำงานสร้างไปด้วยงานปราบไปด้วยทำไปด้วยกันหมู่มวลมิตรดีนี่แหละสานพลังกันนะสานพลังกันทั้งปราบทั้งสร้างพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะเกิดความอยู่เย็นเป็นสุขขึ้นก็ ทั้งหลายทั้งปวงก็ขอขอบคุณนะพี่น้องมวลชนคนดีทุกท่านและขอเป็นกำลังใจให้กับมวลชนคนดีทุกท่านนะทั้งพี่น้องคปท.ศปปส.กองทัพธรรมมวลชนคนดีทั้งหลายพี่น้องปปช.ด้วยรวมทั้งคนดีทุกภาคส่วนครับขอให้มีกำลังใจทำความดีต่อไปเพื่อความผาสุกของทุกชีวิตครับขอบคุณครับ